ร้อยตรีจักรายอดมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาสินค้าหลายรายการลดลงเมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ราคาขายปลีกหมูไก่และไข่ไก่เฉลี่ยทั่วประเทศลดลง 3-9% เพราะผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยหมูเนื้อแดงเฉลี่ยอยู่ที่ 149 บาทต่อกิโลกรัม ไก่น่องติดสะโพกเฉลี่ย 70 บาทต่อกิโลกรัม น่องไก่เฉลี่ย 72 บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่เฉลี่ย 76 บาทต่อกิโลกรัม อกไก่ติดหนังเฉลี่ย 76 บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ 3 เฉลี่ย 3 บาท 59 สตางค์ต่อฟอง สำหรับราคาน้ำมันปาล์มเฉลี่ยทั่วประเทศ 46 บาทต่อขวด โดยราคาถูกที่สุดอยู่ที่ห้างแมคโคร 41 บาท 75 สตางค์ต่อขวด และราคาน้ำมันถั่วเหลืองราคาเฉลี่ยทั่วประเทศ 61 บาท ราคาถูกสุดอยู่ที่ห้างโลตัส 57 บาทต่อขวด รวมทั้งปุ๋ยเคมีราคาลดลงต่อเนื่องเช่นกัน โดยปุ๋ยยูเรียราคาลดลงแล้ว 33% เมื่อเทียบกับช่วงสูงสุดของกลางปีที่แล้ว ราคาตอนนี้เฉลี่ย 1,000 บาทเศษๆแต่มีหลายพื้นที่ราคาต่ำกว่า 1,000 บาทแล้ว